สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่กับเกม Honkai Star Rail กันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับตอนนี้นะครับน้อง Silver Wolf ตัวละครตัวใหม่นะครับ จากพี่หมีของเราก็ได้อัปเดตลงเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และสำหรับตัวละครน้อง Silver Wolf นะครับหลังจากที่ผมได้เปิดแล้วก็ไปลองใช้มาบ้างสักเล็กน้อยนะครับ ผมบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมี potential มากๆครับ ณ ปัจจุบันนะครับ ณ patch นี้เนี่ยน้องก็สามารถแสดงประสิทธิภาพได้เป็นอย่างดีนะสำหรับหน้าที่ตัวละคร debuffer บวกกับ damage ให้กับทีมนะครับ ในอนาคตถ้าตัวเกมนะครับมีตัวละครเยอะกว่านี้ความโดดเด่นของ Silver Wolf มันก็จะยิ่งทวีคูณมากกว่าเดิมอีกครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมยังไม่ได้จะมารีวิวน้องแบบเต็มๆนะเพื่อนๆ สิ่งที่ผมจะมาพูดถึงในคลิปนี้นะครับ ก็คือค่าสถานะสถานะหนึ่งที่สำคัญมากๆต่อตัวละคร Silver Wolf นะครับ และค่าที่ผมจะมาพูดถึงในคลิปนี้นะครับ นั่นก็คืออัตราสร้างสถานะนะครับสำหรับอัตราสร้างสถานะคืออะไรนะครับ ในเกมเนี่ยมันก็เขียนไว้แล้วเพื่อนๆ สามารถเพิ่มโอกาสสร้าง effect debuff ให้กับเป้าหมายได้นะครับ ยิ่งอัตราสร้างสถานะสูงเท่าไหร่ โอกาสสร้าง effect debuff สำเร็จก็จะสูงมากขึ้นเท่านั้นนะครับ แล้วไอ้ค่าสร้างสถานะนี้ทำไมมันถึงสำคัญกับ Silver Wolf มากขนาดนั้นนะครับ เพราะ skill ต่อสู้ของน้องเลยครับ Allow Chain นะครับสำหรับท่านี้จะมีโอกาสพื้นฐานเริ่มต้นที่ 75%นะครับที่จะสามารถเพิ่มจุดอ่อนประเภทเดียวกัน กับเป้าหมายฝ่ายตัวเองที่อยู่ในการต่อสู้ แก่เป้าหมายที่กำหนด 1 ตัวได้นะครับก็สำหรับท่านี้นะครับบอกเลยว่ามันเป็นจุดเด่นของน้อง Silver Wolf มากครับเพราะมันจะสามารถเพิ่มธาตุที่แพ้ให้กับศัตรูได้นะครับอย่างเช่น monster ตัวนี้นะครับมันไม่ได้แพ้ธาตุสายฟ้าใช่ไหมเพื่อนๆ Silver Wolf ก็สามารถทำให้ศัตรูแพ้ธาตุสายฟ้าได้นะครับสำหรับความสามารถนี้เป็นความสามารถที่โกงมากเพื่อนๆมันเหมือนกับ hack ระบบเลยก็ว่าได้นะครับแต่ถึงจะโกงแค่ไหนนะครับถ้าเราใช้แล้วศัตรูไม่ติดเนี่ยมันก็เท่านั้นเพื่อนๆเพราะฉะนั้นน้อง Silver Wolf นะครับ stat ที่สำคัญกับน้องมากๆเลย ก็คืออัตราสร้างสถานะนะครับและในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเจาะลึกอัตราสร้างสถานะว่า Silver Wolf ต้องใช้อัตราสร้างสถานะเท่าไหร่บ้างนะครับสำหรับสูตรวิธีคิดทำยังไงให้เราสามารถใช้ skill ติด debuff ได้แบบ 100% นะครับก็สูตรง่ายๆตามนี้เดินเพื่อน โอกาสติด debuff เท่ากับโอกาสพื้นฐานคูณกับ 1 บวกอัตราสร้างสถานะ คูณกับ 1 ลบต้านทานสถานะ คูณกับ 1 ลบอัตราต้านทาน debuff นะครับสำหรับโอกาสพื้นฐานนะครับก็ตามที่เพื่อนๆเห็นในรูปเลยนะ ตรง skill เนี่ยมันจะมีเขียนอยู่ครับว่า skill นี้มีโอกาสพื้นฐานกี่เปอร์เซ็นต์นะครับอย่างเช่นถ้าของ Silver Wolf Level 10 นะครับโอกาสพื้นฐานจะอยู่ที่ 85% ครับส่วนอัตราสร้างสถานะนะครับอันนี้เนี่ยก็คือค่าสถานะที่ผมให้เพื่อนๆดูไปเมื่อสักครู่นะ ตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถหาได้จาก relic นะครับตั้งแต่หมวกเสื้อถุงมือรองเท้า รวมไปถึงจักรวาลประดับด้วยนะครับ และอีกอย่างที่สามารถเพิ่มอัตราสร้างสถานะได้นะครับ ก็คือ Lightcone ครับ ต่อมาอย่างที่3นะครับต้านทานสถานะครับสำหรับต้านทานสถานะนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะขึ้นอยู่กับเลเวลของศัตรูครับ ยิ่งศัตรูมีเลเวลเยอะเลเวลสูง ก็จะยิ่งมีค่าต้านทานสถานะที่สูงนะครับ อย่างเช่นศัตรูเลเวล 90 นะครับ ค่าต้านทานสถานะจะอยู่ที่ 20-50%ครับสำหรับข้อมูลตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นก่อนอัปเดต patch นะ ซึ่งอัปเดต patch ใหม่มานะครับ รู้สึกว่าทีมงานเนี่ยเขาจะปรับค่าต้านทานสถานะของศัตรูให้น้อยลงกว่าเดิมด้วยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าที่ทีมงานเขาปรับตรงนี้เนี่ยน่าจะเพราะแบบอยากจะขายน้อง Silver Wolf ให้ได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ค่าสุดท้ายครับ ค่าอัตราต้านทาน debuff ครับสำหรับค่าอัตราต้านทาน debuff นะครับ ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะสามารถสังเกตได้จาก monster นะครับ กดดูในเกมได้เลยว่า monster ตัวนี้เขามีต้านทาน debuff อะไรอยู่หรือเปล่านะครับ ซึ่งอัตราต้านทาน debuff ตรงนี้มันจะมี 3 ค่าด้วยกันนะครับ จะมี 0% 50% แล้วก็ 100%นะครับ แต่สำหรับสูตรที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ เราจะไม่ใช้อัตราต้านทาน debuff มาคิดครับ เพราะว่าท่าของ Silver Wolf นะครับ มันจะไม่เกี่ยวข้องกับอัตราต้านทาน debuff ครับ เพราะฉะนั้น 3 ค่าที่เอามาใช้คิดนะครับ ก็จะมีโอกาสพื้นฐาน อัตราสร้างสถานะ และต้านทานสถานะครับ พอเพื่อนๆรู้มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปคำนวณเองได้แล้วนะ ว่า Silver Wolf ของเพื่อนๆเนี่ยควรจะมีอัตราสร้างสถานะกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แต่แน่นอนสำหรับคนที่ขี้เกียจคิดนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมก็ทำสรุปมาให้เพื่อนๆแล้วครับ ก็จะเป็นตารางนี้เลยครับสำหรับตารางนี้นะครับ วิธีดูง่ายๆเพื่อนๆ ตรงช่องสีดำด้านซ้ายสุดที่เขียนว่าอัตราสร้างสถานะตรงนี้นะครับ เป็นอัตราสร้างสถานะที่เพื่อนๆต้องทำให้ถึงนะครับ เพื่อที่จะเอาโอกาสสำเร็จในการแปะ debuff นะครับ ก็สำหรับช่องแรกนะครับ โอกาสพื้นฐาน 75%ตรงนี้เนี่ย ผมจะคิดจาก skill ของ Silver Wolf skill level 1 นะครับ โดย monster ที่เจอคือ monster level 90 นะครับ ที่มีค่าต้านทานสถานะ 40%ซึ่งพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกบอสนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีอัตราสร้างสถานะเลยนะครับ โอกาสที่จะใช้ skill debuff อันนี้ติดจะอยู่ที่ 45%ครับ และถ้าเพื่อนๆมีอัตราสร้างสถานะถึง 50%นะครับ โอกาสติดเนี่ยก็จะเป็น 68%ครับ และสุดท้ายครับ ถ้าเพื่อนๆทำได้ถึง 100%นะครับ โอกาสที่จะติดนะครับ มันก็จะเพิ่มมาเป็น 90%เลยครับ ส่วนช่องด้านขวาต้านทานสถานะ 20%นะครับสำหรับช่องนี้ทำไมผมถึงเอา 20%มาโชว์ให้เพื่อนๆดูนะครับ เพราะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สามารถปลด Silver Wolf ถึง E2 ได้นะครับ เพื่อนๆจะได้รับความสามารถ Zombie Network เมื่อศัตรูเป้าหมายเข้าสู่การต่อสู้ จะทำให้การต้านทานสถานะของเป้าหมายลดลงได้ 20%ครับ นั่นหมายความว่าถ้าใครสามารถปลดน้อง Silver Wolf E2 ได้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเลือกใช้ช่องที่ 2 ตรงนี้ได้เลยนะครับ โดยถ้าเราไม่มีอัตราสร้างสถานะเลยนะครับ 0%โอกาสที่เพื่อนๆจะใช้ skill ติดนะครับ จะอยู่ที่ 60%ครับ และถ้าเพื่อนๆต้องการให้มันติด 100%นะครับ อัตราสร้างสถานะที่เพื่อนๆต้องใช้เนี่ยก็คือ 70%ครับ อันนี้เนี่ยคือโอกาสพื้นฐาน 75%หรือว่า skill Silver Wolf Level 1 นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอัพ skill ต่อสู้ถึงเลเวล10 นะครับ โอกาสพื้นฐานเนี่ยมันจะเพิ่มเป็น 15%ครับ โดยอัตราสร้างสถานะที่เพื่อนๆต้องใช้นะครับ ถ้าศัตรูมีค่าต้านทานสถานะ 40%เพื่อนๆก็ต้องบิวอัตราสร้างสถานะของ Silver Wolf ให้ครบ 100%นะครับ โอกาสติด skill เนี่ยมันก็จะเพิ่มเป็น 100%เลยครับ แต่ถ้าใครสามารถปลด E2 ได้นะครับ เพื่อนๆจะต้องใช้อัตราสร้างสถานะเหลือเพียงแค่ 50%เท่านั้นนะครับ ก็จะสามารถไล่ skill ต่อสู้ให้ศัตรูติด debuff 100%แบบไม่ต้องลุ้นได้เลยนะ และสุดท้ายก่อนที่จะจากกันครับสำหรับอัตราสร้างสถานะของตัวละคร Silver Wolf นะครับ ผมบอกเลยว่าทำไม่ยากเพื่อนๆ ซึ่งตรงนี้ผมก็สรุปมาให้เพื่อนๆแล้วนะครับสำหรับตัวละคร Silver Wolf นะครับ ถ้าเพื่อนๆอัพ Trace Stun เราจะได้อัตราสร้างสถานะมาฟรีๆ 18%ครับ ต่อมาในส่วนของ Relic นะครับ ในส่วนของเสื้อ ถ้าเพื่อนๆเอา stat หลักเป็นอัตราสร้างสถานะนะครับ แล้วอัพเต็มเลเวล 15 จะได้มาอีก 43.2%ครับ ส่วนออฟรองของ Relic อัตราสร้างสถานะที่ได้จะได้ชิ้นละ 3.46 ถึง 4.32%นะครับ ต่อมาอย่างที่ 2 จักรวาลประดับครับ ถ้าใครใช้เซตอัตราสร้างสถานะนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะได้เพิ่มอีก 10%จากออฟเซตนะ และช่องสุดท้ายก็คือ Lightcone ครับสำหรับใครที่เปิด Lightcone ประจำตัวนะครับ แบบใบเดียวเพื่อนๆก็จะมีโอกาสอยู่ที่ 24%นะครับตรงนี้เพื่อนๆก็เอา 24%ไปคิดนะครับ แต่ถ้าใครที่ใช้ Lightcone แจกนะครับของน้อง Silver Wolf เนี่ยเพื่อนๆสามารถเอา 40%ไปคิดได้เลยนะครับ เพราะทุกคนสามารถปลดวางซ้อนขั้น 5 จากกิจกรรมได้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอัตราสร้างสถานะที่เพื่อนๆจะสามารถทำได้นะครับ Trace 18% ออฟหลักเสื้อ 43.2%แล้วก็ออฟเซตประดับอีก 10%นะครับ บวกกับ Lightcone 24%แค่ 4 อย่างนี้ เพื่อนๆก็สามารถทำได้สูงถึง 97%แล้วนะ ยิ่งถ้าออฟรองของ Relic กับจักรวาลประดับเพื่อนๆมีแถมพ่วงมาด้วยนะครับ มันก็เกิน 100%แบบชิวๆเลยนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่าวิธีบิวอัตราสร้างสถานะของ Silver Wolf ให้ครบตามที่เราต้องการมันไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ปลด Silver Wolf ถึง E2 ได้นะครับ ในส่วนของเสื้อเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนไปใช้ออฟอื่นได้นะ ไม่ว่าจะเป็น crit rate หรือว่า crit damage นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปเจาะลึกอัตราสร้างสถานะในวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งสุดท้ายนี้นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะพูดก่อนที่จะจบคลิปนะ ก็คือคำว่าอัตราสร้างสถานะที่ผมพูดในคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆ ผมบอกเลยว่ามันพูดยากมากครับ <laughs> เพื่อนๆลองเอาไปพูดกันดูได้นะ คือถ้าพูดแบบทีๆรัวๆนะครับ มันพูดยากจริงๆนะสำหรับคำนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับ ผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ ไม่อยากพลาดข้อมูลเทคนิคดีๆของเกม Honkai Star Rail จากช่องของผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เวลาที่ผมอัปโหลดคลิปเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมมาก แล้วเจอกัน สวัสดีครับ
に癒されてく奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。 Shining star 綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな。